ครับผมคลิปนี้ก็ผมพามาดู DVD Box Set นะครับของ Detective Conan The Series หรือว่ายอดนักสืบจิ๋วโคนันนะครับ ชุดนี้เป็นปีที่ 7 นะครับ เนี่ยเขียนชัดเจนนะครับ DVD Box Set Volume 1-8 นะครับ โอเค ไอ้ตรงนี้มันเขียนว่า 1,099 บาท แต่ว่าชุดนี้เป็นมือ 2 นะครับ ผมซื้อมาในราคากล่องละ 250 บาทนะครับ บวกค่าส่งอีก 40 ก็คือตีไปประมาณ 290 300 ครับ ก็มีความพิเศษยังไง จริงๆมันก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไร ขนาดนั้นครับ แต่ว่ามันรวมตอนของ The Series ปี 7 ไว้หมดนะครับ สมมุติว่า The Series ปี 7 มี 50 ตอนแล้วกัน สมมุตินะ ก็จะรวมครบทุก 50 ตอนเลยนะครับ ภายใน DVD ทั้งหมด 8 แผ่นนะครับ ใช่ โอเค เรามาดูส่วนของด้านหลังกันก่อนนะครับ เนี่ยข้างๆตรงนี้แล้วกัน แป๊บหนึ่ง เขียนว่า เนี่ยมันอาจจะไม่ชัดนะครับ ผลิตบริษัท TIGA ภาพเป็น 4:3 ก็คือเต็มจอ เท่าที่ผมดูมาก็คือเต็มจอนะครับ เป็น 2.0 นะครับ ชุดนี้ผลิตเมื่อ 2554 55 ครับ ประมาณนั้น โอเค เรามาดูตัวของด้านในนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะแป๊บหนึ่ง โอเค ก็ต้องเปิดไอ้ตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ เป็นตรงเนี้ย โอเค ที่เป็นแบบรูๆนะครับ โอเค แล้วเราก็เทออกมาเลยครับ ขออนุญาตเทออกมา คือมันมีทั้งหมด 4 กล่องนะครับ ใช่ ก็เป็นแผ่น1ถึงแผ่นที่ 8 นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเรื่อยๆนะครับ วอลลุ่ม1ก็คือแผ่นที่ 1 อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยครับ อันนี้วอลลุ่ม1วอลลุ่ม2คือแต่ละแผ่นมันน่าจะมีประมาณสัก 6 ตอนนะครับ ใช่ ประมาณสัก 6 ตอนตอน 1 แผ่นน่ะ 6 8 ก็ 48 ตอน ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ เนี่ยก็สีสันแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละแผ่นลวดลายก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ 3 สีนะครับ ก็คือมันมีครบทุกตอน แล้วผมชอบไอ้ตัวที่มันเป็น box set ประมาณนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ปี 7 volume 3 volume 4 แล้วก็ต่อด้วย 5 กับ 6 นะครับ ตรงหน้าแผ่นมันจะทำลวดลายไม่เหมือนกันนะครับ ใช่ ผมไม่รู้ว่าถ้าเป็น VCD อ่ะ มันต้องเก็บประมาณกี่ชุดนะครับ ถึงจะครบ ครบหมายถึงว่ามีกี่ volume อ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ น่าจะมีสัก 20 24 25 แผ่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอเคก็ มีแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวยังไงผมก็มารีวิวพวกหนังต่อนะครับใช่ ภายในสักไม่พรุ่งนี้ก็ น่าจะเป็นประมาณพรุ่งนี้ครับมารีวิวหนังที่ผมดูแล้วผมชอบนะครับใช่ โอเควันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บใส่กล่องแป๊บหนึ่ง ขอเรียงจากท้ายสุดก่อนนะครับเพราะว่าจะอยู่ด้านล่าง พวก volume 7 volume 8แล้วก็ต่อด้วย5กับ6แล้วก็ต่อด้วย3กับ4ก็คือเรียงจาก8จนถึง1อ่ะโอเคนี่ก็ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ โอเคผมเอาใส่กล่องก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ครบสมบูรณ์นะครับสำหรับ DVD Box Set โคนัน The Series ปี 7 นะครับโอเคเราถ้ามีโอกาสเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ